นุ่มๆเนื้อมันอะ
อืม อืม
อร่อย
อร่อยมาก
เนี่ย ถ้ามึงไปมีเมียใหม่นะกู3 วันกูมีผัวใหม่เด็ดขาดว่าอย่างเงี้ย แม่ว่าอย่างเงี้ย
<laughs>
พอตอนหลังมาเขาก็ดี
อ่า
เขาก็รักแม่ดีเขาก็อะไรดีใจใส่ดีรักดีก็เลยขนาดเขาเด็กกว่าแม่เป็น10
อ๋ อ
ปีอ่ะเขาก็ยัง อยู่ด้วยแม่อยู่กับแม่เดี๋ยวนี้ก็
มีผัวเด็ก
จะอยู่ด้วยกันจะ20 ปีแล้ว
แซ่บเขาแซ่บอยู่ด้วยกันจะ20
เออ
ปีแล้วอะเนาะนะฮะมีผัวเด็กเขามีผัวเด็ก
ใช่ มีผัวเด็ก
อวดอวดอวดนะ
ไม่ได้อวด
สวัสดีคร
สัวัสดีเจ้า
บ แม่ลูกกินสปะมาแล้วครับผมวันนี้มากับผลไม้แม่ลูกอะไร
ชมพู่
ชมพู่มะเหมี่ยวใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์
เออเนาะใช่นะมีตุมะม่วงหิมพานต์
<laughs> มะม่วงหิมพานต์หรือเปล่า
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวหนูผ่าให้ดู
เนี่ยตูดมัน แล้วมันไม่มีเม็ดมะม่วง
<laughs> เราเคยกินแล้วนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไอตัวลูกมันเป็นยังไงรสชาติเป็นไง
ใช่ อร่อยอยู่
อร่อยอะไรเหม็นก็เหม็นฝาดก็ฝาด
เออสุกสุกอร่อย
ลูกมะม่วงหิมพานต์นะ
อร่อยที่กินกันวันนั้นอร่อย
ฝาดนี่
ฝาด
ใช่มะม่วงหิมพานต์หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวหนูผ่าเนื้อให้ดูว่ามันใช่หรือเปล่านะแม่นะนี่อันนี้ก็ชื่อเขาเป็นนางฟ้าด้วยนะ ชื่อเขาเป็นนางฟ้าชื่อภาษาอังกฤษเลยคือ Pear Red Angel หรือว่าลูกแพรนางของนางฟ้าสีแดง <laughs> แพร Red Angel อะไรนะพูดสิ
แพริสแอนเจอร์
Angel
แองเจิล
<laughs> ขออีกทีหนึ่ง แพร Red Angel
แพริสแองเจิล
<laughs> ปากต้องด้วย Angel
แองเจิล
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คือลูกแพรครับ นี่ เห็นไหมเนื้อจะคล้ายๆสาลี่ เหมือนสาลี่อ่ะเห็นไหม
อืม กลิ่นหอมเหมือนแอปเปิ้ล
หอมหอมสาลี่กลิ่นสาลี่ดมดีๆอันนี้แอปเปิล มันกลิ่นคนละแบบอันนี้กลิ่นแอปเปิล กลิ่นสาลี่เธอเคยกินสาลี่ไหมนะเธอ
ฉันเคย
ฮะ <laughs> สาลี่ลูกเหลืองๆนะ
ก็ใช่
เห็นไหมหน้าตา
สาลี่ลูกเหลืองๆอะ
หน้าตามันคล้ายๆกันปะล่ะอันนี้เดี๋ยว เอาผ่าให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ เห็นไหมโอ้ยแต่เนื้อมันจะแน่นกว่านะจะแน่นกว่า
เนื้อมันแน่นกว่าสาลี่สาลี่มันเนื้อมันออกหยาบหยาบ
สาลี่ ทรายๆ
ทรายๆ
ใช่แล้วมันก็จะน้ำเยอะๆหน่อยคุณดูน่ากินน่ะ แต่เนื้ออันนี้จะมีความ
ส้ม
เนื้อคล้ายแอปเปิล แม่ว่าเปรี้ยวเหรอส้ม
ส้ม
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะแล้ววันนี้มีหัวข้อที่จะคุยกับแม่นั่นก็คือ วันทองสองใจ
Yeah.
จากประสบการณ์ตรงเลยอันนี้นะ
<laughs>
แม่นะถ้าพูดหยาบๆเลยนะแม่เป็นคนสองผัว
อุ๊ยสองผัวน้อยฉันอยากจะได้สามสี่ผัว
สอง อัน
ถ้าฉันไม่แก่นะฉันเอาจริง
นี้จากความในใจ
ใช่ฉันจะเอาจริง
เอา เอาเดี๋ยวก่อนชิมงั้นถามก่อนว่าแฟนหรือสามีที่อยากได้ที่สุดคือสามีประเทศอะไรอยากมีแฟนประเทศอะไร
ๆอันนี้นะไม่จำกัด
ไม่จำกัดเลย
ขอให้มันเป็นคนดี <laughs>
อ๋อเอาไม่เอาแบบอยากได้แบบอยากชอบชอบเอเชียหรือชอบฝรั่งหรือว่าชอบนิโก
มันไม่ ชอบไทยนี่แหละ
ชอบไทยอ๋ออยากมีสามีเป็นคนไทยนะเธอก็มีแล้วนี่สามีเป็นคนไทย
ฉันไม่อยากได้ต่างชาติ
<laughs> อ่ะลองชิมดู
เพราะเขาไม่ได้เอาฉัน
อ๋อเขาไม่ยอมเอาเธอ
เพราะตัวเตี้ยอ้วนอ้วนนี่ใครจะมาเอา ฝรั่งมันชอบตัวน้อยๆผอมๆดำ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องหัวข้อนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ แล้วกัดเลยกัดเลย <laughs> ทำไมอะทำไมนิ่งอ่ะกลัวเปรี้ยว
ๆลอง อร่อย
เออรสชาติเป็นไง
อืม
ลูกแพร
เนื้อมัน นุ่มๆอ่ะ
เนื้อนุ่มเหรอ
หอมนุ่มออกเปรี้ยวนิดๆหวานๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆแต่อร่อยอร่อย
หอมอืม อ่า อ่ะ อร่อยอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆอย่างนี้กินได้
อร่อย มันไม่เปรี้ยวมากไง
อืมเออมันมีความผสมของสาลี่กับแอปเปิล
เหมือนเหมือน เหมือนกินแอปเปิลลูกเมื่อกี้นั่นแหละแต่มันอร่อยกว่าเนื้อมันนุ่มกว่า
อ๋อ เนื้อมันจะมีความฉ่ำน้ำมากกว่า
อืม
นะฮะเออกลิ่นหอมคล้ายๆกับสาลี่นะฮะแล้วก็เนื้อเนี่ยจะแน่นแล้วก็มีความฟูคล้ายๆกับแอปเปิลนะทุกคน
มันหอมกว่าสาลี่นะ
หอมกว่าใช่ไหม
อืมนุ่มๆเนื้อมันอะ
อืม อืม
อร่อย
อร่อยมาก
เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆนะ
โคตรอร่อยเลยอะ จำได้ว่าโลละ80กว่าบาทเอง ในแมคโคร
มันจะเหมือนกินลูกมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวงอมงอมนั่นน่ะ
อร่อยมาก หวาน
เหมือนลูกชมพู่ลูกมะเหมี่ยวงอมงอมน่ะ
สำหรับแม็กนะหวานแบบไม่ติดเปรี้ยวเลยแต่แม่เขาเป็นคนไม่กินเปรี้ยวเลยอะ หวานหอมมากครับมันหอมแบบขึ้นจมูกเลยอะ
อืม
หอมเหมือนแบบเหมือนพีช เหมือน หอมกว่าสาลี่อะค่อนข้างไปทางพีชและมีความผสมแอปเปิลหน่อยๆอุ้ยแปลกดีแปลกดีครับ
นะ เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มหอมอร่อยอร่อยสุดๆ
อร่อยอร่อย
อืม อยากให้ทุกคนได้ลองกินจังเลยอะ
อร่อย เนาะ
อร่อยอร่อยมาก นี่อย่างนี้เอากลับบ้านไหม
กลับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะ
กลับบ้าน
อ่ะแล้วเข้าเรื่องฮะวันนี้ แม่คิดยังไงกับการที่คนหนึ่ง มีหลายผัว ในอันนี้ถามในฐานะคนเก่าคนแก่อ่า
สองผัว
อ่ะคิดยังไงกับเรื่องวันทองสองใจหรือคนมีหลายผัว ในมุมมองของแม่
ในมุมของแม่นะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้
ยังไง
สมมติว่าบางคนก็วาสนาดีก็เจอผัวดี ใช่ไหม
ก็แล้วมีผัวเดียว
บางคนก็วาสนาไม่ดีก็เจอเมียไม่ดี
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันเลือกเกิดไม่ได้
อันนี้หรือเปล่า
มันแล้วแต่ บุญแต่เวรแต่กรรมที่เขาลิขิตมา
ไม่เกี่ยวกับบุญกับกรรมสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นที่ตัวบุคคล
นั่นล่ะ
มันเป็นที่ตัวบุคคล
มันก็ใช่ มันก็ใช่
บางทีผู้ชายดีผู้หญิงไม่ดี
อืม
หรือบางทีผู้หญิงดีผู้ชายไม่ดี
ใช่ ใช่
มันเลยทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วคนสมัยก่อนนะเขาจะแต่งงานกันไวโดยที่
มันก็อยู่ที่ใจผู้หญิงถ้าผู้หญิงเราถ้าอดทนนะมันก็อยู่ด้วยกันได้ปล่อย
อยู่ที่ความอดทนด้วยใช่ไหม
ใช่ ช่างมันเถอะมันจะไปเดี๋ยวมันก็มากลับมาอะไรอย่างเงี้ย
คนสมัยก่อนจะคิดแบบนั้น แต่คนสมัยนี้จะไม่คิดแบบนั้น
อืม
คนสมัยก่อนก็คือแบบว่า อาศัยความอดทนอยู่ด้วยกัน
ใช่
อดทนให้อยู่ด้วยกันได้นานยังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนยุคใหม่แบบนี้จะไม่คิดแบบนั้นเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่นอกใจแสดงว่าเด๋ยวมันก็ต้องมีครั้งต่อไป
ใช่ ไปเลยี เพราะแม่เป็นคนไม่ชอบง้อคนด้วยไง
เอาแสดงว่าแม่คิดแบบนั้นตั้งแต่
เออ ถ้า
อ๋อ <laughs> เขาทำได้เราก็ต้องทำได้
มึงไปมีเมียใหม่นะกู3 วันกูมีผัวใหม่เด็ดขาดว่าอย่างเงี้ย แม่ว่าอย่างเงี้ย ใช่
อ๋อ
แม่แข่งด้วยไง
<laughs> จริงๆอ่ะมันเป็นสิทธิของบุคคลด้วยนะมันไม่ผิดนะเรื่องเนี้ยถ้ามองในเรื่องของวัฒนธรรมหรือเรื่องของแบบความคิดแบบโบราณโบราณอะไรเงี้ยก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่ดีเพราะว่าเป็นผู้หญิงจะต้องอดทนนะฮะแต่ถ้าพูดถึงในหัวอกของผู้หญิงอะเนาะ
อ่า ใช่